ด้วยอำเภอพบพระรับแจ้งจากจังหวัดตากว่าขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่หลายจังหวัด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังและจำหน่ายท่อนพันธุ์ที่สำคัญของประเทศ ประกอบกับคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ได้กำหนดให้ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเป็นสินค้าควบคุม ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศสำนักงานคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการขออนุญาต การอนุญาตและแบบหนังสือ และวิธีการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง โดยกำหนดให้ผู้ที่จะทำการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าหรือออกจากท้องที่ จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสุรินทร์ จะต้องขออนุญาตขนย้ายก่อนทุกครั้ง เพื่อเป็นการควบคุม ป้องกันหรือยับยั้งการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง มิให้กระจายไปในพื้นที่อื่น อันจะสร้างความเสียหายต่อการผลิตและการตลาดมันสำปะหลังของประเทศไทย จึงประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทราบโดยทั่วกัน ด้วยสำนักงานฝีมือแรงงานจังหวัดตาก แจ้งว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัญญัติว่า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะหรือบุคคล จะต้องได้รับหนังสือรับรองผู้ผ่านการประเมินความรู้ความสามารถจึงปฏิบัติงานได้ ซึ่งหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มีบทลงโทษเปรียบเทียบปรับผู้ปฏิบัติงานไม่เกิน ห้าพัน บาท และผู้จ้างงาน ผู้ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถทำงานต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท โดยกฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ หนึ่งถึงสาม ในการนี้จึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานแรงงานแห่งชาติ เชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ระดับ หนึ่งถึงสาม ช่างเชื่อมแม็ก ระดับ หนึ่งถึงสาม และช่างเชื่อมทิก ระดับ หนึ่งถึงสาม ยื่นคำขอรับการประเมินความรู้ความสามารถ เพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ครสิบ ตามกฎหมายกำหนดด้วยตนเอง ณ ฝ่ายประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ อาคารฝึกอบรมชั้นสอง พร้อมเอกสารประกอบคำขอ หากมีข้อสงสัยติดต่อประสานงานว่าที่เรือตรีการสิทธิ์ กองเกิดสุข นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ห้า สาม สาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายสามัญประจำบ้าน บทความให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกระทรวงยุติธรรมและความรู้ด้านกฎหมายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน วันนี้เสนอตอนกองทุนยุติธรรม การดำเนินคดีทางกฎหมายและการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลย ล้วนแล้วแต่มีภาระทางการเงินที่ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งสิ้น หากเป็นผู้มีฐานะก็สามารถติดต่อ หากเป็นผู้มีฐานะก็สามารถต่อสู้ปกป้องสิทธิ์ของตนเองได้เต็มที่ แต่สำหรับคนยากจน คนยากไร้จำนวนมากที่ไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ตนเอง หลายคนติดคุกฟรี หลายคนเป็นหนี้เป็นสินจำนวนมาก ซึ่งนี่คือความไม่เป็นธรรมรูปแบบหนึ่ง กองทุนยุติธรรมจึงจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ถือเป็นกองทุนที่ให้ความช่วยเหลือด้านการเงิน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมศาล ค่าจ้างทนายความและการประกันตัวชั่วคราว ตลอดจนการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่ง หรือโทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง